สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ เป็นการลงทะเบียนโปรแกรมแบบออนไลน์นะครับ หนึ่งบัตรลงทะเบียนนะครับ สามารถลงทะเบียนได้กับโปรแกรมเพียงหนึ่งเครื่องนะครับ ได้กับคอมเพียงหนึ่งเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนกับโปรแกรมชื่อว่า Apartment นะครับ ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องคอมไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ล็อกอินด้วย Accusoft รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เราไปที่นะครับเมนูบาร์ด้านบนนะครับ เลือกคำว่าช่วยเหลือ เลือกเกี่ยวกับครับ แล้วก็ ดูตรงปุ่มลงทะเบียนนะครับ กดปุ่มลงทะเบียนครับ แล้วเราก็เอาบัตรขึ้นมานะครับ บัตรลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ หนึ่งบัตรนะครับ หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งกล่องโปรแกรมจะมีบัตรลงทะเบียนให้เพียงหนึ่งใบนะครับ หมายเลข เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เป็นหมายเลขตัวอย่างนะครับ อย่าเอาไปกรอกใส่นะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูนี้คือตัวอย่างนะครับ หมายเลขของบัตรใครก็เป็นของบัตรใบนั้นนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ บัตรลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีหมายเลขนะครับ ทั้งหมด สาม แถว จะมี Serial Number Register ไอ ดี Register Code นะครับ ให้เรานำ รหัสในช่องแถว Register ไอ ดี Register Code นะครับ มาใส่ในหน้านี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วใส่ชื่อผู้ลงทะเบียนนะครับ
ไม่ได้
จะเป็นชื่อผู้ลงทะเบียนก็ได้ หรือชื่อบริษัทก็ได้นะครับ
ใช่มันคนละ
พอใส่เสร็จแล้วกด
ไม่เกี่ยว
Enter ได้เลยนะครับ
ต้องไปถนนวิทยุ
เราจะได้รหัสลงทะเบียนขึ้นมานะครับเอ็กซ์เอ็กซ์
สำนักงานใหญ่
นี่คือตัวอย่างนะครับ แต่เลขจริงของเครื่องใครมันก็จะแสดงออกมาเป็นของเครื่องเครื่องนั้นนะครับ ต่อมาครับไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ accusoft ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงที่ผมวงกลมไว้นะครับ ลงทะเบียนออนไลน์กดคลิกเข้าไปครับ
รวมดอกเบี้ย
กดปุ่มลงทะเบียนครับ ต่อมาเลือกโปรแกรมครับ วิธีการเลือกโปรแกรมนะครับ กลับไปดูที่โปรแกรมแล้วก็ดูในช่องชื่อตรงนี้นะครับ นะฮะ กลับไปที่หน้าเว็บครับ เราก็เลือกชื่อโปรแกรมให้ตรงกับที่เราใช้นะครับ กดตรวจสอบครับ กดปุ่มลงทะเบียน แล้วกดติ๊กถูกยอมรับไปเลยนะครับ ต่อมาครับ เปิดบัตรลงทะเบียนของเราขึ้นมานะครับ ก็เอาหมายเลขนะครับ Serial Number มาใส่ให้ตรงช่องนะครับ Register ไอ ดี ครับ ใส่ลงไปครับให้ตรงช่องนะครับ แล้วก็ Register Code นะครับ เสร็จแล้วกด กดปุ่มตรวจสอบข้อมูลนะครับ จะเห็นตรงดอกจันนะครับ ที่เป็นดอกจันจุดสีแดงๆสี่จุดนะฮะ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องใส่นะครับ กลับมาตรงที่หน้านี้ก่อนนะครับ ให้เราเอารหัสลงทะเบียนที่ได้จากโปรแกรมตรงนี้นะครับ นะฮะ ที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ สีแดงๆนะครับ เอามาใส่ที่หน้าเว็บครับ มีข้อสังเกตนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ให้ใส่พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่อย่าก๊อปนะครับ อย่าก๊อปมานะครับ เพราะบางครั้งอาจจะติดพวก Enter ติดเว้นวรรคอะไรมาด้วยนะครับ ให้พิมพ์เอาดีกว่าครับ ถัดมาเราก็ใส่ข้อมูลผู้ลงทะเบียนนะครับ ยิ่ง ถ้าเกิดว่าตรงจุดสีแดงๆตรงนั้นเป็นข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ข้ามไม่ได้
ความอาลัยให้แก่หมา ทรงรายงาน ณ ปวงราษฎร์เมื่อนานมา เหล่าปวงทาสของแผ่นดินหลวงลือดังสนั่น ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมน้อมถวายพระบารมีทั้งปวง
ใส่ข้อมูลผู้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยกดปุ่มลงทะเบียนเลยนะครับ
เป็นพระสังเวชที่เกิดขึ้น
ให้เราตรวจสอบนะครับว่าตรงไหม ถ้าตรงก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วกดยืนยันไปนะครับ ตรวจสอบอีกทีนะครับ เสร็จแล้วค่อยกดตกลงครับ คราวนี้แหละครับที่หน้าเว็บก็จะให้รหัสลิขสิทธิ์มานะครับ เอ็กซ์ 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 นั่นเป็นตัวอย่างนะครับ อย่าเอาไปกรอกใส่นะครับ ตอนลงทะเบียนจริงๆ เราจะได้รหัสจริงขึ้นมานะครับ รหัสที่ผมทำเป็น X สีแดงคือตัวอย่างนะครับ เน้นย้ำนะครับ คือตัวอย่างนะครับ เอ่อ เราก็เอารหัสลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยนะ ที่ได้มานะครับ ตรงเนี้ยเอาไปใส่นะครับ ในหน้าโปรแกรม นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราจะบันทึกก็ได้นะ หรือจะพิมพ์ก็ได้นะ ถ้าไม่พิมพ์ยังไง ไม่บันทึกยังไง ตอนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้ว โปรแกรมมันจะบันทึกเป็นไฟล์ text ให้เราอยู่แล้วครับ นะฮะ ให้เอารหัสตรงนี้นะครับ รหัสลิขสิทธิ์กลับมาใส่ในช่องที่ผมทำไฮไลท์สีเหลืองๆไว้นะครับ ครับ มีข้อสังเกตเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ให้ใส่พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เน้นว่าอย่าไปก๊อปเลย ใช้พิมพ์ดีกว่าครับ จะได้ไม่ติด Enter อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงไปครับ เมื่อรหัสถูกต้องทั้งหมดนะครับ โปรแกรมก็จะบอกเราว่ารหัสลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ กดโอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนออนไลน์นะครับ
ลูกค้าสั่ง
ก็วันนี้ผมขอจบ คลิปวิดีโอการนำเสนอวิธีการลงทะเบียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ